สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบพนักงานของกกตอยู่แล้วก็มาถูกที่แล้วครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกขั้นตอนของวันเลือกตั้งกันแบบเน้นๆ เข้าใจง่าย รับรองว่าได้ทบทวนความรู้กันไปเต็มๆแน่นอนครับ เราจะไล่ไทม์ไลน์กันไปเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าตรู่ก่อนเปิดหน่วย ไปจนถึงตอนปิดหีบเลยว่าในแต่ละช่วงเนี่ยมีขั้นตอนอะไรที่สำคัญสำคัญบ้าง แล้วก็มีรายละเอียดอะไรที่ต้องจำให้แม่นยำเป็นพิเศษ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องพื้นฐานที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือวิธีการลงคะแนนเสียงว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยมีรูปแบบไหนบ้าง ส่วนใหญ่เราก็จะคุ้นเคยกับการใช้บัตรเลือกตั้งที่เป็นกระดาษใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือวิธีหลักเลย แต่จริง ๆ แล้วกฎหมายก็เปิดช่องให้ใช้วิธีอื่นได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น การลงคะแนนผ่านเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ แต่ก็ต้องผ่านมาตรฐานที่เข้มงวดของกกตก่อนนะครับ ทั้งเรื่องความปลอดภัย ความคุ้มค่า และก็ต้องให้ประชาชนเข้าถึงง่ายด้วย แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ คือกฎหมายเนี่ยยังเน้นเรื่องความคุ้มค่าด้วย โดยบอกว่าการออกแบบต่างๆ ต้องคำนึงถึงการนำอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้ว อย่างหีบบัตรเก่าของท้องถิ่น มาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าก่อนที่เราจะได้เข้าไปกาบัตรเลือกตั้งเนี่ย ในตอนเช้าเจ้าหน้าที่เขาต้องเตรียมอะไรกันบ้าง ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันคือการสร้างความโปร่งใสตั้งแต่จุดสตาร์ทเลย จะเห็นเลยนะครับว่าทุกขั้นตอนก่อนแปดโมงเช้าเนี่ยมีการตรวจสอบและบันทึกหลักฐานอย่างรัดกุมมาก ตั้งแต่การนับบัตรโชว์หีบเปล่าๆให้ดู และก็มีพยานที่เป็นประชาชนทั่วไปร่วมลงชื่อด้วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าหีบเลือกตั้งเนี่ยว่างเปล่าจริง ๆ ไม่มีอะไรอยู่ในนั้นมาก่อน โอเค พอหน่วยเลือกตั้งพร้อมแล้ว ทีนี้เรามาดูในฝั่งของผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งกันบ้างครับ ว่าตั้งแต่เดินเข้าหน่วยไปจนถึงหย่อนบัตรลงหีบเนี่ยจะต้องเจอกับขั้นตอนอะไรบ้าง จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะสำหรับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย ย้ำกันอีกทีเลยว่าบัตรประชาชนที่หมดอายุก็ยังใช้ลงคะแนนได้นะครับ หรือถ้าไม่มีบัตรประชาชนจริง ๆ ก็ใช้บัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ ที่มีรูปถ่ายแล้วก็มีเลข สิบสาม หลัก แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ นี่ก็คือภาพรวมขั้นตอนทั้งหมดของผู้ที่มาใช้สิทธิเลยครับ จะเห็นว่าหัวใจสำคัญของมันก็คือ การลงคะแนนด้วยตัวเอง และทุกอย่างต้องเป็นความลับ ตั้งแต่ตอนอยู่ในคูหาไปจนถึงพับบัตรก่อนหย่อนลงหีบ เพื่อให้การตัดสินใจเนี่ยเป็นอิสระอย่างแท้จริงครับ นอกจากการลงคะแนนในรูปแบบปกติแล้วเนี่ย กฎหมายยังให้ความสำคัญกับการอำนวยความสะดวกให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกลุ่มพิเศษด้วย เพื่อให้ทุกคนสามารถใช้สิทธิของตัวเองได้ครับ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้ามีผู้มีสิทธิเลือกตั้งท่านไหนที่ไม่สามารถกาบัตรได้ด้วยตัวเอง อย่างเช่นผู้พิการหรือผู้สูงอายุ ก็สามารถให้คนอื่นที่เราไว้ใจ หรือจะให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ช่วยกาเครื่องหมายแทนได้นะครับ แต่ต้องเป็นไปตามเจตนาของเจ้าของสิทธิเท่านั้น แล้วกฎหมายก็ยังถือว่าการลงคะแนนแบบนี้ เป็นการลงคะแนนโดยตรง และเป็นความลับเหมือนเดิมครับ เอาละครับ เมื่อเรารู้สิ่งที่ควรทำไปแล้ว ทีนี้เรามาดูลิสต์ข้อห้ามที่เด็ดขาดในวันเลือกตั้งกันบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าเป็นส่วนที่มักจะออกสอบบ่อยๆเลยครับ ต้องจำให้แม่น ข้อแรกเลยเบสิกที่สุดก็คือต้องเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งในหน่วยนั้นๆ เท่านั้นครับ ถ้าไม่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ ก็ไม่สามารถเข้าไปใช้สิทธิได้ บัตรเลือกตั้งนี่ถือเป็นเอกสารสำคัญของทางราชการเลยนะครับ จะถูกควบคุมอย่างเข้มงวดห้ามนำออกจากบริเวณหน่วยเลือกตั้งโดยเด็ดขาดเลย ข้อนี้สำคัญมากเลยครับ เพราะมันเป็นกฎที่ออกมาเพื่อป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงโดยตรงเลย เพราะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีการให้คนถ่ายรูปบัตรที่กาแล้วไปเป็นหลักฐานเพื่อรับเงิน กฎข้อนี้เลยออกมาเพื่อสกัดช่องทางนี้ครับ จำไว้นะครับว่าการลงคะแนนเนี่ยถือเป็นสิทธิส่วนบุคคล ดังนั้นการจงใจโชว์บัตรที่เรากาแล้ว ให้คนอื่นเห็นในบริเวณหน่วยเลือกตั้งเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามครับ การไปข่มขู่หรือไปขัดขวางไม่ให้คนอื่นไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้เนี่ยถือเป็นการกระทำที่ร้ายแรงมากนะครับ เพราะมันกระทบต่อสิทธิขั้นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยเลย อันนี้ก็คือเรื่องของการขายเสียงแบบตรงๆเลยครับ กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่าห้ามผู้มีสิทธิเลือกตั้งไปเรียกรับ หรือยอมจะรับเงินหรือผลประโยชน์ใด ๆ เพื่อแลกกับการลงคะแนนให้ใคร หรือไม่ลงคะแนนให้ใคร เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของวันเลือกตั้งกันแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าพอถึงเวลาปิดหีบเนี่ยมีขั้นตอนอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาล่ะ จะมีวิธีรับมือกันยังไง แล้วถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นมาล่ะครับ อย่างเช่น เกิดน้ำท่วมใหญ่ ไฟไหม้ หรือมีเหตุจลาจล จนไม่สามารถจัดการเลือกตั้งต่อไปได้ กฎหมายก็เตรียมแผนสำรองในเรื่องนี้ไว้เหมือนกันครับ ระเบียบปฏิบัติตรงนี้ก็ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่า แม้จะเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นเนี่ย สิทธิในการเลือกตั้งของประชาชนในพื้นที่นั้นๆ จะไม่หายไปไหนแน่นอนครับ เพราะจะมีการจัดให้ลงคะแนนใหม่ในวันที่ปลอดภัยภายใน สิบห้า วัน จะเห็นได้เลยนะครับว่าทุกขั้นตอนตั้งแต่การประกาศปิดหีบ ไปจนถึงการบันทึกจำนวนบัตรที่เหลือเนี่ยล้วนทำอย่างเปิดเผยต่อหน้าประชาชน และผู้สังเกตการณ์เพื่อเป็นการสร้างความโปร่งใสให้มากที่สุดจนจบกระบวนการครับ และข้อสรุปสำคัญสุดท้ายที่อยากให้จำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ก็คือการครอบครองบัตรประชาชนของคนอื่น ตั้งแต่ สอง ใบขึ้นไปโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรเนี่ยถือเป็นสัญญาณอันตรายที่กฎหมายสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า อาจมีความพยายามที่จะขัดขวางการลงคะแนนได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของกระบวนการลงคะแนนในวันเลือกตั้ง ที่เราสรุปมาให้แบบเน้นๆเลยครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการทบทวนความรู้สำหรับทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันเล่นๆว่า ในบรรดาขั้นตอนทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย คิดว่าขั้นตอนไหนสำคัญที่สุดในการสร้างความเชื่อมั่น และความไว้วางใจให้กับประชาชน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ